มาทางซ้ายบ้างดีกว่าทางขวาเสียบ่อยจัง เรานี่ตรงนี้ดึงบึงกลับมาโดนสอยจากด้านหลังแล้วครับโอ้โหแม่ โอเค นะครับการตัดสินของผู้ตัดสินถือว่าเป็นที่สุดนะครับ เป็นฟรีคิกครับของทางด้านทีมงานมิตรสหายสายบุญ ระเจ้าคิงโค้งหมูเขียวครับ ยิงดีๆเป่าแม่นๆ ยิงตรงนี้ติดบล็อก
ไปไปไป
ครับลูกนี้ คืนกลับมาที่ทางด้าน ก๊อฟแก๊ปครับก๊อฟแก๊ปจ่ายด้วยช่องมาแตะหนึ่งจังหวะบุญมี ออกด้านข้างก็เติมระบางเลียบบางระบางเลียบ บางเลียบเปิดมากล้องสุรินทร์บอลลง เรื่องคิงยังไม่มีโอกาสกระตากสกัดทิ้งมาได้ยังเคลียร์ไม่ขาดครับเรื่องอยู่ที่ก้องสุรินทร์ยิงไปลูกนี้ติดกระตากอีกครับโอ้โหยังไม่ได้ครับ
ไปไป
ต้องสวนกลับ เรื่องกอฟแก๊ปต้องกลับมาตั้งกันใหม่เลยครับที่ทางด้านเมคาฟ้าแวบๆครับ เมคาตั้งป้อมแล้วเปิดมาให้ใครครับ เราดูอีกนี่ต้อมปันโผจับภาพไปนิดนึงครับก้องสุรินทร์ดักคืนกลับมาได้มาที่ทางด้านบุญมีเอามาที่ก้องสุรินทร์คือกลับมาทางกันที่เจ้าอาม คิงแตะหนึ่งจังหวะนิดหนึ่งและยกมาลูกนี้จะพลิกไปเองไม่ได้แล้วครับลูกนี้ โอ้โห
ต่อไปต่อไปต่อไป
เรามาเจ้าหุยครับ หุยบัญญัติเปิดมาลูกนี้ข้างหน้ามีเจ้าแหวก ของกอฟลื่นครับโอ้โหครับแม่ จังหวะนี้แล้วก็เปิดมาลูกนี้ก็ติดครับ โอ้ลื่นเป็นเจอหลาดเลยครับ
ยิงยิงเลย
ครับ ลูกนี้เจ้าแบงค์ยิงลูกนี้ก็โด่งข้ามคานอีกครับ
เอ้ย สวยแบงค์สวยสวยสวย
โอ้โหยังไม่ได้ครับ เอา มาหยุดครับไปกันต่อเลยครับเจ้าคิง
จานเจ็บปะจาน
โคกูเขียวคืนกลับมาตั้งกันใหม่ที่ก้องสุรินทร์
เจ็บเปล่า
ออกมาที่บุญมีดึงดีเลยจังหวะนิดนึงมาที่ก้องสุรินทร์ครั้งหนึ่งครับ เมธแม็กคอยโอ้โห จะควาย อาราบุญมีหัวใจดีๆโลกไม่จำครับมาอีกทีนึงครับเมธแม็กคอยที่มีต่อส้นและพลิกไปด้วยอาร์มครับอาร์มเอามาที่บุญมีตั้งป้อมแล้วจ่ายตัดเข้าในสวยด้วยครับลูกนี้โอ้โหเมธแม็กคอยยิงไม่ติดบล็อกครับ ก็ตายประธานยังบล็อกไม่ได้ คืนมาที่ตายประธานอีกทีนึงครับจ่ายเข้ามารีให้กับทางด้าน คิงโคกูเขียวจะไขว้
เดินเดิน
ของเหนียวได้งางซับไก่ลูกนี้ติดบล็อกครับ โอ้โหครับมาเป็นชุดเหมือนกันครับมิตรสหายตอนนี้ช่างเกียรติยุบเลยครับโอ้โหแล้วลูกนี้ดักได้ครับตายประธานครับ